สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
คุณเปิดไลฟ์ ผมจะอยู่กับคุณตลอดฟังเสียงเราดีกว่าเรามาคุยกัน เราจะบรรยายให้เห็นความสวยงามของกรุงเทพที่ยังมีอยู่ แล้วเราจะเห็นความสวยงามของอนาคตที่อยู่ไม่ไกล แต่ว่าวันนี้ก็เต็มที่แล้วก็อัดให้สุด คืออย่างน้อยเนี่ย มันไม่เสียใจภายหลังแล้วอย่างน้อยถ้าแอดหมูมันจบลงมัน จะเป็นแอดมินในตำนานไปเลย เราจะทำเต็มที่ให้สุด
5 4 3 2
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อหมูครับวิทยาดอกกลางครับอายุ 26 ปีครับเราจบจากพระจอมเกล้าธนบุรีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมสาขาภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาเราเป็นคนปกติทำหน้าที่การงานเหมือนปกติทุกคนทำเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดไปวันๆแต่น่าจะมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นก็เราทำเพื่อคนอื่นด้วยไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวผมก็ยังเป็นคนบ้านๆเหมือนเดิมรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมอ่ะ วินาทีแรกที่รู้จักอาจารย์ชัชชาติก็มันก็เป็นการปากต่อปากเนาะเราก็ส่งงานมาให้ทำกันแล้วก็ได้ส่งงานมาให้เป็นถ่ายอาจารย์ชัชชาติลงพื้นที่ตอนถ่ายไอหาเสียงมั้งที่คนเริ่มแซวกันเรื่องแบบ แอดเสียงหล่อแอดเสียงหล่อชอบเสียงอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มจากหลักร้อยคนแรกอะที่ดูเป็นประจำวันแรกเป็นตึกแดงมั้งย่านบางซื่อ ก็เจอกันก็แบบแรกก็ดีใจที่ได้เจอแต่รู้สึกว่าเขาไม่คุยกูเลยว่ะ ไม่กูมาถ่ายเขานะเนี่ย <laughs> แล้วก็เป็นวันเดียวที่เขาจำชื่อผมได้ ดังนั้นเขาก็ไม่เคยเรียกชื่อผมอีกเลย หน้าบ้านก็เป็นพิธีกรที่จะต้องช่วยเสริมหรือจุดประเด็นความคิดหรือ ชงเพื่อเนื้อหาบางอย่าง ใช่เพราะว่าถ้าสังเกตดูว่าถ้าอาจารย์พูดเองเนี่ย ข้อมูลก็เป็นอีกแบบนึงแต่ถ้าอาจารย์พูดกับเราข้อมูลมันก็จะเป็นอีกแบบนึงมันก็อยู่ที่วิธีการนำเสนอที่เราจะต้องเป็นส่วนช่วยในการทำให้บทบาทของอาจารย์เนี่ยสื่อมันออกมาได้ง่ายขึ้น
เห็นปุ๊บนะ คนนี้อยู่แถว ผมว่าอยู่เขตประเวศ คนที่เขตประเวศก็เอาเรื่องไปแก้เลยถูกป่ะ เนี่ยปัญหาคืออะไรตรงนี้ก็เอาเรื่องนี้ไปแก้
เราเป็นหูให้อาจารย์อาจารย์ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างรอบข้างก็เป็นเทคโนโลยีย่นระยะทางเขาไม่จำเป็นต้องเดินมาถึงศาลาว่าการเพื่อร้องเรียนเขาพิมพ์เข้ามาเลย อาจารย์ไม่จำเป็นต้องลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบข้อมูลอย่างเดียว มันย่นมาอาจารย์แค่อ่านคอมเมนต์อาจารย์ก็รู้ว่าตอนนี้สังคมไทยเป็นยังไงอยู่หูตาของประชาชนเราเป็นที่สอดส่องให้ประชาชนประชาชนเห็นการทำงานของผู้ว่ากรุงเทพมหานครฟังจากเสียงรอบข้างที่เราไปสำรวจมาก็คือ เขาทำอย่างนี้ไปด้วยแล้วเขาฟังไว้ด้วย เขาใช้การฟัง ผู้พิการทางสายตา ฟังขณะนี้เราได้สร้างความสุขให้กับคนคนหนึ่งอยู่ในการพูด เราใช้การพูดของเรากับอาจารย์เนี่ย พูดทำให้คนดูมีความสุขคนดูเพลินคนดู จรรโลงใจเราทำสร้างจินตนาการให้ผู้พิการทางสายตาในไลฟ์มันคือเหมือนเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของเราทั้งคู่ที่ไม่ได้ทำงานแบบ นึกออกไหมมองมันเป็นเวลาพักผ่อน ที่เอามาให้คนอื่นเห็นและนี่คือพักผ่อนของเขาแล้วเบื้องหลังก็เขาไม่คุยกับผม <laughs> เราเล่นนะก็มีคุยกันบ้างแต่ว่าคุยกันไม่ได้เยอะอย่างที่คิดหรอกเขาไม่ใช่คนพูดเยอะอยู่แล้ว เป็นคนพูดน้อยนะไม่ค่อยพูดเล่นเท่าไหร่เขาเป็นคนคิดมากคิดตลอดเวลาไปไหนใครก็ทักหมูว่ามันเป็นแค่ชั่วคราวนะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูให้แค่2 เดือนอ่ะหรือเดือนเดียวอ่ะหมูว่าก็ไม่มีใครจำหมูได้แล้วล่ะถ้าวันไหนที่หมูวางมือถือลงหรือไม่ได้ไลฟ์แล้วอ่ะ ตัวตนหมูก็หายไปเช่นเดียวกันดังนั้นหมูไม่ได้ให้ค่ากับ ตัวตนที่มันเกิดขึ้นดังนั้นเรามีความสุขกับชีวิตตัวเองแบบมาตรฐานดีกว่าเราเป็นคนปกติถ้าสำหรับหมูนะที่คนเขาพูดกันมาเยอะๆก็คือเรื่องเสียงเขาบอกเสียงหมูหล่อมาก อันนี้หมูก็สงสัยว่ามันหล่อยังไงวะบอกเนื้อเสียงแบบเนี้ยร้องเพลงเพราะแน่เลยเราก็แบบเชียร์ คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วว่ากูเป็นนักร้องหลบคีย์ เก่ง เวลาร้องเพลงก็หลบลิขสิทธิ์หมดเลยทุกคนมีเสน่ห์ในเสียงของตัวเองทุกเสียงมีคุณค่าแหละแต่ว่าบังเอิญเสียงหมูได้มาอยู่กับอาจารย์ชัชชาติ มันเลยเพิ่มความสวยงามให้กับเสียงหมูขึ้น
ตราบใดที่สัญญาณชีพยังมี
สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรง
ฉันยังมีแรง
หากมีวันท้อหรือข่าวอ่อนแรงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง
มีทั้งท้อถึงข้าวอ่อนแรง พักเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง
ฉันยังคงไหว
ฉันยัง